ダメ、切り取らないと。
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมก็อย่างช่องแบบนี้ Channel วันนี้ก็มาเล่นเกมผีแม่ชีกันวันนี้ก็ไปปรับเป็นโหมดง่ายเหมือนเดิมเนาะ EP 29เนาะวันนี้ ไอ้แต่อันนั้นใน EP 28ผมพูดเล่นอันนี้คือของแท้เลยนะ และที่สำคัญจะเป็นโหมดรถยนต์ด้วย หรือประตูหน้าก็แล้วแต่คนคิด วิจารณญาณในการพูดก็แล้วกัน ว่าจะเป็นแบบไหน คนคิดก็แล้วกัน โหมดง่ายก็ถือว่า ก็ง่ายจริงๆเราไม่ต้องไปหลอกล่ออะไรมากมาย ฮะ โอเค ถ้าจะให้บอกว่าให้ผมเล่นโหมดรถยนต์หรือว่าโหมด ประตูหน้าเนี่ย ถ้าโหมดประตูหน้าก็คงไม่ค่อยสนุกเหมือนเดิมหรอก โหมดรถยนต์สิมันเหมาะสมกว่า อันนี้ให้เลือกนะ โอ้โหฟิวอยู่ด้านในด้วย หยิบฟิวเอ้า หยิบฟิวโท อะไรกันเนี้ย เรียบร้อย หลอกล่อมันมาเหมือนเดิม ผมจะเป็นคนสังเกตว่า ไอ้ตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มกำลังพัฒนาเนี่ยไฟมันจะยังไม่สว่างขนาดนั้น พอมันพัฒนาเรียบร้อยมันก็เลยแสงจะก็เลยสว่างขึ้น จุดกำเนิดเกมผีแม่ชีนี้มันเป็น เรื่องราวเกิดจากประเทศโรมาเนีย ทุกคนในประเทศโรมาเนีย ย้ำนะคะว่านี่โรมาเนียของจริงเฮ้ย ยังดีเฮ้ย แต่มันไม่ยังไม่มีทันสมัยลักษณะนี้ โอ้โหโยนของแรงด้วย อย่าเพิ่งอย่าโลภอย่าโลภ เฮ้ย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 อย่าเด้งอย่าเด้ง โอ้โหไวมากเลยเวนเอ้ยไม่ชอบมันมาไวว่ะ ทำไมมันไม่สนุกเท่าไหร่อ่ะมันไม่มาไวแม่งไวเกิน มาเลยจ้ามาเลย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  แกมาเลยจ้า แกมาเลยแม่มาทางนี้ แหมแกมาทาง นั้นถูกแล้ว แกมาทางนั้นแหละถูกแล้วไปซ่อนที่ห้อง อุ้ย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  ไปซ่อนที่ห้องที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ดีกว่า <laughs> <laughs> ไปตรงนั้นแหละตายถูกแล้ว รถไฟคอกด้วยระวังด้วย มันจะมี4ห้องเป็นชั้นบน2ห้องล่าง2ห้องบน2ห้องล่าง2เนาะ มาห้องที่อยู่คิดว่าใกล้สุดก็คือห้องเลขานุการ ไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยวอยากได้เงินอยากได้เงิน เงินโอ้โห อยากได้เงินขนาดนั้นเชียวเหรอ มันต้องอยากได้แล้วแหละเงินนะมันต้องได้แล้ว ไม่อยู่อาทิตย์ แน่ๆ มันก็เร็วมาก เฮ้ย อย่างนี้สิ กุญแจสีเหลืองมาเรียบร้อยแล้วแฉลงจำได้ว่าแฉลงมันอยู่ในห้องครัว แฉลงอยู่ในห้องครัว โห ตุ๊กตามันก็ ไอเกมผีแม่ชีนี้มันเอาเรื่องราวของจริงมาจากต้นกำเนิดของปราสาทแห่งหนึ่ง <coughs> ของประเทศโรมาเนียนะ เนาะแต่เขามาปรับให้มันทันสมัยกว่านี้ ทำให้ทันสมัยเพราะอะไรก็แบบให้มันเล่นสนุกสนานกันขึ้นนะเนาะ กุญแจเหลืองก็อยู่นั่นแหละถูกแล้วปิดประตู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  อันนี้ก็เป็น EP 29 แสดงว่า มันจะไปจบ EP ที่30มันจะไปจบที่ EP 32 นะ EP 32 เนาะ โอ้โห แม่ชีอย่าเพิ่งมาได้ไหมโอ้ยติดบั๊กติดบั๊กโอ้ มาทางนี้มาทางนี้สิ เอาอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้ได้ด้วยเหรอ ไกลมากไกลมากเมื่อกี้ใกล้มากเลยมันอยู่ใกล้มาก เฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้สิ แน่จริงมึงก็เข้ามาทางนั้นสิ โอ้โอ้โอ้โหหลุดอีกแน่ๆเลย นั่น โอ้โหมันเดินใกล้ด้วยโอ้โหเดินใกล้อะไรขนาดนั้น โอ้โหเดินอะไรใกล้ขนาดนั้น มันเงียบอะไรตั้งแต่ตอนนี้ หยิบตุ๊กตาสิ ปิดประตูไปที่เดิมที่เดิมของมัน ประตูปิดประตูปิดประตู เดินมาสิ เดิน มันเปิดมานั่นแหละถูกแล้ว โอ้โอ้โอ้ยติดประตู โอเคเอาแฉลงมาก่อน ปล่อยแม่ชีตายตรงนั้นแหละถูกแล้ว แม่ชีมันตายตรงนั้นแหละถูกแล้ว ทุกคนครับวันพรุ่งนี้จะเป็นการ วันพรุ่งนี้เป็นการอะไรนะเขาเรียกว่าการจะให้ไปย้ายสอบที่ไปย้ายที่เรียนอะเนาะ ก็ได้บอกไปแล้ว ตั้งแต่ EP ที่28แล้ว ตั้งแต่ EP 28แล้ว โอ้โห อะไรมันจะไปเสี่ยงอะไรขนาดนี้ อะไรมันจะไปน่าเสี่ยงอะไรขนาด บูม บูม เฮ้ย มันก็ตื่นเร็วๆหน่อย จะได้รีหน่อย แกยืนตรงนั้นแหละถูกเลยมันยืนตรงมันดึกมากเลย เออปิดประตูอย่างแน่นชิด <laughs> ย่องตรงนั้นแหละ ฮ่าฮ่า ตื่นเลยแม่ชีกูไม่กลัวแล้วเว้ย เป็นแม่ชีแม่ ซิสเตอร์ ยืนมันตรงนั้นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ โคตรไกลด้วยเวนเอ้ยไกลเกิน ระเบิดตรงตู้ตรงนั้นน่ะเนาะ ไม่ก็ไประเบิดตู้ตรงทางนู้น มันนี่สิ เก็บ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  เฮ้ย เอา ไอ้ห่า ทำเป็นแม่งไม่ได้ยิน เฮ้ย อะไรเนี่ย เออเดินมาโอ้โห อะไรเนี่ย ทำไปไม่ได้นี่เวนเฮ้ย นั่นแหละไม่ต้องสตันกูไม่ชอบคนสตันของเฮ้ย มันน่าลุ้นมากน่าลุ้นมาก โอ้ย ประตู นั่นแหละเดี๋ยวกูขอไปเอาของพวกนั้นมาก่อนนะ แว่นก็ตกมาทาง เนี่ยปิดประตู เอานี่ไปหยิบไป แล้วก็คลาน ขอคลานต่อเลย คลานต่อเนื่องเนาะ โอ้โห ดีนะที่ไม่มีอะไร โอ้ลงมาทางด้านล่างก็ยืนหน่อยไม่ได้เหรอ ยืนได้แต่มันก็คงไม่ทุกเท่าไหร่ โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวขนผ้าไม่เสร็จใช่ไหม โอเค มันขนผ้า เสร็จแล้วทุกคน โอเค มันเริ่มรีงีบหลับใช่แล้วใช่ไหม อย่าติดบั๊กสิโท เร็วเลย ปิด นี่เนี่ย <laughs> แอบไปซ่อนสิโทเอ้ย อะไรเนี่ย แอบไปซ่อนก็ไม่ซ่อนดีๆ เร็วเร็ว <laughs> แม่ชี มันเป็นมิตรแต่มัน คือมันก็เหมือนที่เพชรว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ชีตัวนี้แม่ชีอ้วนก็จริงก็รู้อยู่ว่าเป็นมิตรแต่ว่า นางก็แค่ทำท่าตกใจเฉยๆคือแบบ ถ้าตกใจกลัวนึกว่าใคร มา เริ่มไหน <laughs> อะไรมันจะเป็นไทย ไม่รู้ แม่ชีมันก็เถือนมาออกได้ไหม อะไรเนี่ย เร็วๆเลยแม่ชี ไม่หรอกขอโทษ เขียนกัน <coughs> ปิดนี่ แอบไปซ่อนโอเค รอมันมา ทำไมมายืนตรงข้าม ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับเกมผีแม่ชีเนี่ย ว่าสนุกเอาเรื่องเนาะทุกคน เนาะก็ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบายบาย